ลานเนินนุ่มนะครับ จะมาดูแกะ
ไปข้างบนหมดแล้ว โอ้ อดเลย
อดเลย แกะหนี แกะหนีเราหมดเลยนี่ เห็นเขาครับ เมื่อกี้มาดูแกะ แกะ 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 เข้าคอกไปหมดแล้ว ตรงนู้นก็จะเป็นโซนอาหาร ชมรมขี่ม้า ม้า ปีนี้เจอม้า แกะ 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 เมินเมินเหรอ เหมือนหมาที่บ้านเลย ได้ไหม จับได้ไหม จับได้ไหม จับได้เลย นี่ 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 เออ นมเนี่ย โอ้ย ขนดกมาก เอาไปใส่ เอาไปทำเสื้อนะ น่าจะเหมาะนะ <laughs> เพลินเลย เข้ากล้องหน่อยแล้วนี่ เข้ากล้องหน่อยแล้ว ให้ขนโดนตัดไปเลยเหรอ ตัดไปเลยเหรอ สวัสดีไง สวัสดี ดูม้าเสร็จแล้ว ดูแกะแล้ว แกะมีแค่ นี่จะมาดูร้านอาหารนะ มีหมูจุ่ม มีหมูกระทะ ฟินได้ ใครมาร้านนั้น โอเค จะหาอะไรกินก่อน